ป้ายต่อเครื่องชั่งน้ำหนักตัวเลขขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ และมีจอหลังขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ แสงสีแดงตัวป้ายขนาด สามสิบห้า คูณแปดสิบ เซนติเมตรนะครับ ต่อกับเครื่องชั่ง T-Boss ตั้งพื้น ขนาด หกสิบ กิโลนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นใช้งานกันเลยนะครับ เมื่อไม่ชั่งนะครับ ตัวป้ายจะแสดงเวลาไว้นะครับ จากนั้นเมื่อลูกค้านำน้ำหนักขึ้นชั่งนะครับ ก็จะแสดงน้ำหนัก และเมื่อไม่มีการดิ้นก็จะ เมื่อไม่มีการดิ้นของปลานะครับ ก็จะทำการล็อกหน้าจอนะครับ เมื่อเราทำการขยับที่ฐานเครื่องชั่งนะครับ ก็น้ำหนักที่เครื่องชั่งก็จะวิ่งอยู่แต่ตัวป้ายได้ล็อกไปแล้วนะครับ ก็จะไปดูที่ด้านหลังก็จะนี่นะครับ ก็จะน้ำหนักก็จะแสดงเป็นเลขเดียวกันนะครับ จากนั้นเมื่อลูกค้านำปลาออกนะครับ ตัวป้ายก็จะเป็นศูนย์แล้วก็แสดงเวลาครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับผม จากนั้นจะมาสอนวิธีการตั้งค่าด้านหลังนะครับ สวิตช์ก็จะมีอยู่สองปุ่มนะครับ เมื่อไม่มีการชั่งแสดงเวลาอยู่นะครับ ลูกค้าก็สามารถกดตั้งค่าที่ด้านหลังป้ายนะครับ ด้วยสวิตช์ จากนั้นเมื่อกดนะครับ กดสวิตช์สองนะครับ ก็จะขึ้นเลขเดือนนะครับ เลขวันที่ เลขปีคศ เลขชั่วโมงนะครับ เลขนาทีนะครับ เมื่อต้องการกดเปลี่ยนตัวเลข ก็ให้เพิ่มที่กดที่สวิตช์หนึ่งด้านบนนะครับ จากนั้นก็เป็นปรับค่าแสงสว่างได้ทั้งหมด ยี่สิบ ระดับนะครับ บี อาร์ นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ระดับ สิบสอง ครับ ที ศูนย์ สาม แอล ศูนย์ ห้า ใช้กับโหมดจับเวลานะครับ จากนั้นโหมด H นะครับ จะเป็นมีทั้งหมดชั่งได้ทั้งหมด แปด โหมดนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะใช้อยู่ที่โหมด สาม นะครับ กับโหมด แปด นะครับ โหมด สาม ใช้ชั่งแบบสลับกับเวลานะครับ เช็คปลานิ่ง แล้วก็โหมด แปด จะแสดงน้ำหนักอย่างเดียวนะครับผม เมื่อได้โหมดที่ต้องการนะกดสวิตช์สองครับ ก็จะมาแสดงที่น้ำหนักแล้วก็พร้อมใช้งานครับผม